สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสอเจริญพัฒนาค่ะ เดี๋ยววะ ควันไปทางนี้
โดนรอยโดนโดนไม้
อันเนี้ย
อืมเนี่ยไข่โค้ง รอยโดนไม้ที่แบบว่า
ดูอย่าง
เข้าใจไหมที่แบบว่า ลากกันเนาะเอาลากกันนะมันจมตอนปีก่อนนั้นนะเนาะ ปีไอ้สองปีที่แล้วมันจมปุ๊บกันนี้ ใส่ไม้บินอ่ะแล้วเวลาไม้ไปไม้มันก็โดนเนี่ยมันหัก
อืม
ทีนี้มันหักงอเข้าไปเลย ก็เลยเปลี่ยนเชื่อม สวยเลย
ให้มันตรงคืน อันไหนร้าวก็เชื่อมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่ มีดาวแล้ว
โอ้
ช่วงล่างเพิ่งได้ตัดใหม่ด้วย
อืม เสียงพัดลมไหมเนี่ยนั่งนับลมไหม
<laughs> ติดก่อนนะ ช่วงล่างเพิ่งได้ตัดใหม่
ร้าวเตอทำไมเปิดพัดลม
ไม่มีดาวมีแต่นี่ไอ้นี่มันโดนไม้ไงมันก็เลยหัก
อืม
ไม้มันเอง แล้วเชื่อมไม่ค่อยได้ดีด้วยนะ ไม่ได้ช่างไงเชื่อมไหมดีวะ
<laughs>
เคียวเชื่อมไหม
อืมเอาหรอก
ได้ข่าวว่าอยากเชื่อมไม่ใช่ว่า
เอาหรอกวันนั้นหน้าจนลอก
เชื่อมเสร็จลอกคราบเลยเลย
วันนั้นหน้าจนลอกจนด่างไป ไปนั่นอีกนะ
อะไร
วันนั้น วันนั้นไปไหนวะ ทาครีมไปหน้าจนด่างมากเลยวันนั้นนะ ครีมจนไม่เข้าอ่ะเออโอ้ยอมเลย ตกเย็นนี่หน้าตึงยิ่งกว่าฉีดโบท็อกซ์อ่ะ
เดี๋ยวจะได้พ่นสีแล้วเก็บรายละเอียดสักหน่อย มีรอยร้าวแค่ตรงนี้และข้างหลังนี่แหละนิดเดียวแหละ
อืม กระเทือนตานั่นแล้วเนาะอันนี้กระเทือนตาแบบยิงทรายยิงอะไรแล้วเนาะก็เลยอ่ะ
อืมได้เช็คด้วย
เช็คไปเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องมาแบบรอบหลังอีกเนาะ
อืม ชอบแบบเจ้าเจ้า
เสียงใคร
ก็มีแต่เชื่อมมือเดียวนี่เชื่อมสองมือเลย
มือสั่น
ยัดให้มันยัดไส้ยัดไส้
ตาลายเตอมอง
ตัวนี้ก็แรงดีนะ
ตู้ไหนตู้เก่าตู้ใหม่โอ้ตู้ใหม่
ตัวเก่ามันไม่แรงนะ
ตู้เก่าอ่ะ ไม่แรงอ่ะ
แรงอยู่
อ๋อเลยเปิดพัดลมไหม
เปิดแล้ว
แต่ควันมันมาหา อันนี้ก็ เดี๋ยว
ดีมากรูโบ
พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็ลงสีรองพื้นเนาะวันนี้เขาคงไม่ทันแล้วเย็นแล้ว
บอกตัวเองนั่นแหละ
นั่นแหละบอกตัวเองนะไม่ได้บอก <laughs> มันเย็นแล้วกลัวมันมันไม่เสร็จเนาะ อันนี้ก็เตะ กระดาษค่ะหนังสือพิมพ์กับกระดาษกระดาษแก้วธรรมดาค่ะไอเตรียม เตรียมลงสีรองพื้นนะ พรุ่งนี้
ต้องแตะติ๊กเกอร์ ลายซื้อพิมพ์นี่เลย
คนอื่นเขาแค่แตะโลโก้ไงอันนี้เอาทั้งหมดเลย
ต้องซื้อพิมพ์นี่เลย
<laughs> เนี่ย โอ้ตาตาลาย มองไม่เห็นหน้าจอ อันนี้ก็ เตรียมลงสีพรุ่งนี้ก็ลงสีรองพื้นไว้ก่อนค่ะเพราะว่า สีจริงหนูก็สั่งอยู่ค่ะคือยังมาไม่ถึง ประมาณมาถึงก็อาจจะถึงประมาณวันจันทร์วันอังคารนะสีจริงน่าจะมาถึงอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็ยัง ยังไม่ยังแตะก็ยังไม่เสร็จนะคะมวยเตะ ไปเลยอันนี้เหลือตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็แตะเหมือนกันค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะ แตะค่ะคือจะพ่นแค่ ตัวที่เป็นแบบนี้นะ ยันเขาว่าบอกสงสัยต้องเอาลงมาล้างอ่ะ เอ้า ถอดล้อนำออกแล้วเหรอ ถอดเมื่อไหร่วะ ไอ้ที่จะเปลี่ยนใช่ไหมยันจะเปลี่ยนตัวฝั่งนี้ใช่ไหม
อะไร
ล้อนำอ่ะ
อืม
ถอดออกตัวไหนทำไมไม่รู้เรื่องเลย นี่ค่ะอันนี้ก็ เปลี่ยนล้อนำข้างหนึ่งค่ะ
ไอ้ที่กลางมันหมด
ฮะ
มันมันนี่แล้ว มันหลวม
อืมเปลี่ยนใหม่เลยเนาะอันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้แกก็ <laughs> พ่นเหลือนิดนึงค่ะ พอดีแกหมุนไม่หมดนะคะอันนี้หนูเพิ่งแตะหมุนตอนเมื่อเมื่อตอนเช้านะคะตอนแรกอันนี้มันอยู่ข้างในค่ะ ก็เลยกลายเป็นเหลือตรงนี้หน่อยหนึ่งค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันแค่นิดเดียวค่ะก็เดี๋ยว หนูค่อยขัดเอาตัวเองค่ะ อือหือ เอ้าฝั่งนี้ก็เหลือ <laughs> ฝั่งนี้ก็เนี่ย อืม เสร็จยังจ๊ะ
อย่างนี้
นานจัง เนี่ยตั้งท่าก่อน
ต้องตั้งท่าที่ จะไม่สวย
<laughs> นี่ยืนได้ถูกฝั่งอีกแล้ว ฝนก็ตกดีมากเลยเนาะเมื่อคืนน่ะตกตั้งแต่ตีห้าจนยัน เก้าโมง พัน
บัง ไม่ว่าบังอันนี้
เหลือเยอะไหม
ก็พอสมควร ก็เลาะใหม่หมดไง
อ๋อเลาะยาว
อืมเลาะยาวๆแล้วก็เชื่อมมา ไปดีออนไลน์เลยดี
เนี่ย เอาอะไรอะไร
เอาเรื่องมาดู
เสร็จยังเสร็จยัง
เชื่อมเพิ่มเติมไม่ใช่
อืม
นี่นี่ดู มันไม่ออกวะ
<laughs> จะมันหลุดไปแล้วบ่
เชื่อมได้แค่นี้แหละฝีมือมีแค่นี้แหละ
อยู่อยู่มาอยู่ไหม
อืมไม่อยู่หรอก
มันมาอยู่แล้วจะไปไหนล่ะ มันก็อยู่นี่แหละมันไปไหนแล้วโอ้ยอยากกันนั้นแรงก็เลย กระเด็น นี่ อย่าทุบแรงทุบเบาๆ
อืมเน้นๆเลย
ไอ้ยแม่มึง
ร้อน
<laughs> กระเดา
<laughs> อีกสุดอีกสุดอีกสุดเดินกับ
อายุ โอ้ยสายันโอ้เชื่อไม่บอกเลยมาไปจับ
มือจับมาเลย
ตกใจตกใจหมดเลยโอ้ย
ลองของว่าเหนียวไหม
โอ้ ดูดิแดงเลยโอ้
<laughs>
เชื่อก็ไม่บอกไม่กล่าวโอ้ ยอมเลย โอ้ร้อนแน่ร้อนแรงด้วย
ก็อะไรเพิ่งเชื่อมเอง
<laughs> เชื่อก็ไม่บอกเนาะ <laughs> เขาจะจับแล้วก็ลุกขึ้นนะ
ดูดูตรงนู้นพอตรงนี้ดูเลยไอ้ สนามไหม อืม
นะมือลูกดูเนียนนะ
อืม
<laughs> ปัดเนาะปัดปัด ปัดขี้เชื่อมออก
เนียนแล้วค่ะนี่
โอ้ ยอมเลย หลอกให้คนอื่นจับโอ้
นี่ดูดิขี้นี่หลุดมันเป็นอย่างนี้เลยขี้นี่ เชื่อมไปขี้หลุดเป็นอย่างนี้เลยนี่อย่างเงี้ย
มัวมัวอันนี้ตัด โอ้กระเดาเลย
เจ๋วแล้วเจ๋วแล้ว เจ๋วไหมดูที่
ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ